เอาละครับ
ค่ะ
เริ่มต้นบ่ายด้วยความคึกคักหล่อเหลา
ด้วยความคึกคักหล่อเหลา ซึ่งเราก็จะมี
เอาเจ๊
น้องๆคะ
น้องจะไปแล้วลูก
ยังเหลืออีกนะลูกยังเหลืออีกอย่าเพิ่งไปนะคะอยู่กันเป็นเพื่อนก่อนเห็นไหมอาจารย์นั่งขวางทางไว้ตรงนั้นคือไม่ให้ขยับเลยนะ น่ากลัวมาก
นั่งก่อนลูกนั่งก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ค่ะ
เอาไหนๆเขาจะรู้แล้วแจกรางวัลหน่อยนะไหม
แจกรางวัลหน่อยน้องน้องคนที่ลุกเมื่อกี้นี้มารับรางวัล มารับรางวัลลูกมารับรางวัล
หนูมาจากอะไรนะนครพนมใช่ไหมลูก จากที่ไหนนะครับ
อุดร
อุดร
อ่ะ
อ๋อเอามาเอารางวัลมาเอารางวัลมา
มารับรางวัลก่อนมารับรางวัลก่อน
เอารางวัลกลับบ้านมาเลยมาเลย
ได้
ไม่ทำอะไรเยอะหรอกมา
โอ้โห มีอะไรแจกเนี่ยมีอะไรแจก
มีอภิบามแจกให้หน่อย เอาอยากได้อะไรลูก เอาแจกแล้วก็ถามหน่อยอยากเรียนวิศวะไหมลูกถ้าอยากเรียนสาขาอะไรลูก
อ่ะ
ไฟฟ้าครับ
ฟังไฟฟ้าพอดี
ไม่เมื่อกี้ไม่ยกมือ
อนุเรียนนะอนุ
มาต่อไป
อยากเรียนโยธาครับ แต่ไฟฟ้าก็น่าสน
โย
อยู่เป็นครับลูกดีมากงั้นอยู่มขได้ครับ
อยู่เป็นมากลูกอยู่เป็นมากต่อไป
อนุ
อยากเรียนเครื่องกลค่ะ
เครื่องกลนะเดี๋ยวรอฟังเดี๋ยวรอฟังนะครับ
เครื่องกลเดี๋ยวเครื่องกลเดี๋ยวรอฟังค่ะต่อไปเอ่ย
เรียนอิเล็กครับ
อิเล็กต่อไปนี่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวนั่งฟังก่อนนะลูกนะ
อีเล็ กต่อไปเลย นั่งดีๆแล้วเตรียมคำถามนะคะเดี๋ยวแจกใหม่
อนุลูก
อยากเรียนอะไร
ไม่ได้อยากเรียนวิศวะครับ
โอ้อยากเรียนอะไรอยากเรียนอะไร
อยากเรียนสถาปัตย์
อ้าว
สถาปัตย์ไม่เป็นไรอยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กันนะครับ
ก็ไม่เป็นไร เอาปากกาไปก่อน
อนุละลูก
วิศวะไฟฟ้า
วีฟ้า
ไฟฟ้าโอ้
โอ้โห เนี่ยแค่ขึ้นเวทีมาแป๊บเดียวเองนะ
ใจ ถือว่า
ตกเด็กได้เยอะอยู่
เชิญชวนได้เก่งมาก
เชิญชวนได้เก่งมากค่ะ
นะครับโอเคพี่กุ๊กไก่ต่อไปไม่ให้รอนานนะครับ
ต่อไปเพื่อไม่ให้รอนานอาจารย์มารอแล้วตรงนี้นะคะ
ต่อไปเราพบกับหลักสูตรวิศวกรรมระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับผม
การแนะนำหลัก ค่ะขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ประมินทร์อาจฤทธิ์นะคะมาท่านเดียวไหมคะอาจารย์มาท่านเดียวนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
โอ้ครับท่านอาจารย์ให้เกียรติมากๆนะครับหนึ่งท่านหนึ่งเดียวจากสาขาวิชาครับอาจารย์เชิญครับ
ใช่เชิญค่ะ หนึ่งท่านหนึ่งเดียว วิศวกรรมระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ครับ
เอาเราจะนั่งหรือเราจะยืนกันคะอาจารย์
ผมว่าเรานั่งดีกว่าครับอาจารย์ดูจากอายุแล้วนะ
เดี๋ยว
ดูจากอายุอาจารย์ครับไม่ใช่อายุผม
อายุผม
วิ่งกันเลยดีกว่าเนาะ
สวัสดีนะครับทุกคน
ครับ
น้องๆที่กำลังเดินมานะคะมาประจำที่ได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่มีของแจกลูกมานั่งมานั่งมานั่ง <laughs> ค่ะอาจารย์เรียนอะไร
เรียนอะไร
ระบบ
เรียนอะไรอาจารย์
ค่ะ
ง่ายๆเลยครับ
ก็ สำหรับสาขาหรือว่าหลักสูตรระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ เรียนในสิ่งที่เป็นไฟฟ้าอีกรูปแบบหนึ่งรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะครับอาจจะมองภาพในแง่ของอุปกรณ์ที่อะไรก็ตามที่ใช้ไฟฟ้า ที่เป็นเครื่องจักรนะครับแล้วก็ บางครั้งบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า power electronics ก็คือไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ที่มีกำลังสูงนะครับหรือคำว่าพวก micro electronics นะครับก็คือพวกไมโครคอนโทรลเลอร์ต่างๆไอ้พวกนี้จะเป็นสิ่งที่เราได้เรียนในหลักสูตรกันครับ
ก็คือจะเหมือนกับว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ
เอามาใช้
ใช่
ใช่อันนี้ก็เรียนเจาะเข้าไปอีกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราเห็นเนี่ยคืออะไรบ้างค่ะก็คือจะแตกต่างกับวิศวะไฟฟ้าเมื่อกี้คือวิศวะไฟฟ้าเมื่อกี้เนี่ยจะเรียนรวมๆโรงไฟฟ้า
ใช่ ใช่ครับ
ระบบไฟฟ้า อะไรอย่างนั้นแต่ของเราก็จะเป็นพวก
ใช่
device พวกอุปกรณ์
ใช่
อันนี้คือความแตกต่างค่ะ
ครับอาจารย์ครับแล้วคราวนี้พอเราจะมาเรียนวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์นี่ครับส่วนมากเราจะไปเจอกับวิชาอะไรความยากง่ายเป็นอย่างไร
ค่ะ
ควรจะเตรียมตัวยังไงครับอาจารย์
หลายคำถามนะเอาทีละอันก่อนไหม
เดี๋ยว
เอาเจอวิชาอะไรก่อนก็ได้ครับอาจารย์
เอารวบมาเลยก็ได้นะครับจริงๆต้อง
ค่ะ
อะไรอธิบายเพิ่มเติมจากที่พี่กุ๊กไก่เขาพูดเนาะ
ค่ะ
สำหรับระบบไฟฟ้ากำลังคือผมก็จบไฟฟ้ามานะครับไฟฟ้ากำลังเนี่ย
อืม
จะพูดถึงไฟแรงสูงนะครับแล้วก็ระบบในโรงงานด้วยเหมือนกันอุปกรณ์ต่างๆในเครื่องจักรในโรงงานเนี่ยก็จะต้องใช้ไฟความรู้ทางด้านไฟฟ้ากำลังนะครับข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดมากๆอย่างหนึ่งคือไฟฟ้ากำลังเนี่ยจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าใบประกอบวิชาชีพหรือที่เราเรียกกันว่ากว
อืม
ก็คือต้องมีใบประกอบวิชาชีพตรงนี้เวลาออกแบบระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับส่วนระบบ ไฟฟ้าระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับจะไม่ได้กวนะครับก็คือไม่จำเป็นจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพในแง่ของการทำงาน ซึ่ง ข้อดีข้อเสียมันก็มีต่างๆกันในมุมหนึ่งเนี่ยถ้าเรา มี การควบคุมโดยวิศวกรรมควบคุมเนี่ยนะครับบางครั้งวิชาเลือกมันจะค่อนข้างน้อยคือเขาจะบังคับให้เราเรียนวิชานี้เพราะมันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยใน
อืม
วิชาชีพ
อืม
แต่ว่าในของระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราก็จะ แยกตัวออกมานะครับเราจะมองในเรื่องของเทคโนโลยีตัวใหม่ๆนะครับ อุปกรณ์หรืออุปกรณ์อย่างที่พี่กุ๊กไก่ว่านะครับสิ่งที่มันเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ควบคุมเครื่องจักรระบบอัตโนมัติต่างๆอันเนี้ย เรียนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้เรียนในไฟฟ้าก็ได้หรือหลักสูตรอื่นๆก็จะมีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับซึ่งเวลาที่เราเรียนเนี่ยเบื้องต้นจะต้องเรียนความรู้พื้นฐานทางด้านไฟฟ้าก็มี circuit มี math อะไรต่างๆนะครับ พอขึ้นปี 3 มาเราจะเน้นเรื่องเซนเซอร์ จะเน้นเรื่องไมโครคอนโทรลเลอร์ก็คืออุปกรณ์ชิปนะครับความ ที่ต่างไปจากหลักสูตรในโซนไฟฟ้ามากๆเนี่ยเราจะเน้นทางด้านพวก ระบบดิจิตอลนะครับคือสัญญาณไฟฟ้าเวลาที่เราควบคุมปัจจุบันเนี่ยมันเป็นระบบ
ครับ
อนาล็อกกับดิจิตอล
ครับ
ในปัจจุบันมันจะเป็นดิจิตอลแล้วก็คือ 0101 แต่ว่าไอ้ 0101 เนี่ยที่ควบคุมในโรงงานเนี่ยมันจะต้องมีการออกแบบว่าเราจะออกแบบยังไงให้สัญญาณที่เรานำมาใช้งานเนี่ยมันสามารถควบคุมเครื่องจักรได้
ครับ
แล้วก็ต้องเข้าใจพื้นฐานทางด้านเครื่องจักรกลไฟฟ้าด้วยเหมือนกัน คร่าวๆประมาณนี้ครับ
โอ้บูรณาการหลายอย่างเลยครับอาจารย์ครับ
บูรณะใช่ก็คือเราจะต้องแบบนอกจากจะต้องรู้ทางด้านระบบหลักๆแล้วนะคะเราก็ต้องเจาะเข้าไปอีกว่าเพื่อที่จะนำไปใช้จริงในอนาคตได้อย่างเงี้ยนะคะซึ่งถึงแม้ว่าเขาเรียกอะไรใบกวจะมีความสำคัญแต่ในบางทีเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างที่ว่าพอเราตรงนี้เราไม่มีใบกวควบคุมเราก็จะสามารถเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มเติมที่มันทันสมัยได้มากขึ้นเพื่อที่จะตอบรับกับสังคมใหม่ๆสังคมปัจจุบันที่มันมีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีพวกนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆที่มัน
ครับ ครับ ครับ
มาเร็วมากทุกวันนี้นะคะ
ครับ เรียกว่าโครงสร้างของหลักสูตรปรับตัวได้ตามกับยุคสมัยได้รวดเร็วนะครับและเทียบกับวิศวกรรมที่เป็นวิศวกรรมควบคุม
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
นะครับอาจารย์ครับโอ้
แล้วเรียนยากไหมคะอาจารย์
<laughs>
คำถามนี้เจอบ่อย <laughs> จริงๆแล้วอยากจะบอกพวกเรานะครับสำหรับวิศวะ สายวิศวกรรมศาสตร์ทุกสาขา นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องนึกถึงคือ ถ้ามันเรียนง่ายคนอื่นเรียนได้เราเรียนได้ เวลาจบไป คู่แข่งเราก็เยอะ
อ่า
ถ้าเกิดมันเรียนค่อนข้างจะต้องใช้ความรู้ความสามารถความทุ่มเท
ครับ
นะครับเราทำได้คนอื่นทำไม่ได้คู่แข่งเราลดลง
ตลาดงานก็จะ specific ไปให้เรา
ใช่
ใช่
สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเราต้องเรียนในสิ่งที่เราชอบนะครับสำหรับหลักสูตรระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะมีคล้ายๆกับ
ครับ
lab ตั้งแต่เขาเรียก lab skill ก็คือตั้งแต่ปีหนึ่งเข้ามาเนี่ยก็จะมีการสร้างนู่นสร้างนี่กัดแผ่นปริ้นเจาะต่างๆนะครับพอขึ้นปี 2 ก็จะทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นปีแรกๆก็จะเป็นบลูทูธลำโพงบลูทูธอันนี้ก็จะออกแบบร่วมกับคณะสถาปัตย์ใครอยู่สถาปัตย์ก็อาจจะได้มาเล่นอะไรกับไฟฟ้านะครับออกแบบอุปกรณ์ต่างๆนะครับหรือว่าบางปีก็จะทำเป็นหุ่นยนต์รถแข่งกันนะครับนั่นคือปี
ครับ
2 พอเป็นปี
ครับ
3 เราจะเล่นพวกไมโครคอนโทรลเลอร์
อืม
อันนี้คำว่าเล่นนี่คือเล่นจริงๆหมายถึงทำเขียนโปรแกรมมีของเป็นชิ้นๆเข้าทำแลบนะครับพอขึ้นปี 4 เราจะทำโปรเจกต์นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
การเรียนเนี่ยอยากจะบอกว่าสำหรับหลักสูตรระบบอิเล็กทรอนิกส์ถ้าใครสนใจว่าเอ๊ะ มันจะสนุกยังไงเนี่ยไปดูที่บูธได้หรือไม่ก็ไปดูที่แลบได้
ครับอาจารย์
นะครับ
ซึ่งมีของเล่นให้น้องๆเล่น
มีของเล่นครับ
มีเยอะมากมายพวกหุ่นยนต์แขนอะไรพวกอย่างนี้พวกรถบังคับอย่างเงี้ยค่ะอุปกรณ์ที่อยู่ที่บูธนะคะแล้วก็ที่แลบเนี่ยมีของเล่นให้น้องๆได้จับต้องจริงแล้วก็ได้
ใช่
ครับ
สร้างจริงได้ทำกับมันจริงๆตั้งแต่ตอนเรียนป.ตรีเลยนะคะพี่ๆรุ่นพี่เนี่ยเขาได้ทำมาแล้วนะคะซึ่งก็สนุกสนานมากสำหรับพี่ๆค่ะ
อืมครับ ครับ ครับ
ม่วนครับม่วน
ม่วนมาก
ม่วนม่วนซื่น
ม่วน
แล้วก็ได้สามารถเอาไปนำไปใช้ในการทำโปรเจกต์ต่างๆทดลองใช้พอเรียนจบก็สามารถไปทำงานจริงได้เลยเช่นกันนะคะ
ม่วนหลาย ครับ ครับ ที่สำคัญคือเรามีเวทีให้น้องๆได้ทดลองความสามารถในหลายๆเวทีนะครับเอาโปรเจกต์เอาโครงงานมาใช้ในการแข่งขันหรือไปประกวดด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ แล้วต้องถ้าสมมติอยากเรียนนะคะต้องถนัดวิชาอะไรไหมคะอาจารย์
เอาที่ชอบมาเลยครับอย่างคือในแง่ของเวลาเรียนเนี่ย ถนัดวิชาอะไร ถ้าชอบไปทาง programming เราก็มี ชอบไปทางอิเล็กทรอนิกส์ก็มีนะครับ
อืม อืม
ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มีอยู่ที่ว่าเมื่อส่วนใหญ่ที่ผมเจอนักเรียนเนี่ยมักจะบอกว่าไม่ชอบฟิสิกส์เลยนะครับเพราะว่ามีแต่สมการอะไรก็ไม่รู้ไม่ตอนทำแลบเราก็ทำแลบแห้งเนาะเขียนแต่กระดาษอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าถ้ามาเรียนวิศวะไม่ว่าจะหลักสูตรไหนนะครับ
ฮะ
จะได้ทดลองไอ้ฟิสิกส์ที่ว่าเนี่ยถ้าเราได้เห็นเป็นชิ้นๆเนี่ยได้ทดลองเนี่ยจะสนุกนะครับ
อืม
อืม
สำหรับหลักสูตรระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีพวกไมโครคอนโทรลเลอร์ทำเกี่ยวกับพวกแมคคาทรอนิกส์ซึ่งอาศัยพวกงานทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เข้ามานะครับหรือว่า
อืม
เกี่ยวกับพวกเซนเซอร์นะครับเรื่องเซนเซอร์ต่างๆพวกอุปกรณ์ควบคุมโดรนพวกสร้าง map ต่างๆพวกนี้อันนี้เราจะได้เล่นกัน
ก็คือ
ครับอาจารย์ครับ
อาจจะต้องมีพื้นฐานทางด้านฟิสิกส์ซึ่งมีพื้นฐานแล้วบางคนก็อาจจะงงว่า
ครับ
เอารู้ไปทำไมคือเหมือนกับมันเป็นทฤษฎี
ครับ
และทีนี้อาจจะยังไม่เข้าใจในตอนนั้นแต่ถ้าเราชอบว่าทางด้านฟิสิกส์นี้เราจะได้เอาความรู้ทางด้านฟิสิกส์อะเอามาทดลองใช้จริงตอนที่เราเรียนวิศวกรรมระบบอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละว่าทางด้านวิศวะเนี่ยเรา apply มาใช้ยังไงแล้วมันก็จะเห็นเป็นภาพลักษณ์ดีไม่ดีนะเราอาจจะเข้าใจมันมากขึ้นเพราะมันเห็นเป็นรูปธรรมมันไม่ใช่แค่นามธรรมเหมือนตอนที่เราเรียนมัธยม
อ่า ใช่ครับ ฮะฮะ อ่า ใช่ กลายเป็นสิ่งใกล้ตัวขึ้นมาทันทีนะครับมันก็จะ friendly มันจะเป็นมิตรกับเรามากขึ้นเหมือนกันนะฮะครับอาจารย์ครับเอาละครับวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์เรียนอย่างไรก็พอรู้แล้วเรียนวิชาอะไรก็พอรู้แล้วเรียนเสร็จจบไปครับอาจารย์ตลาดงานลักษณะการทำงานเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับงานเนี่ยจริงๆงานมีเยอะมากนะครับ อย่างแรกที่เรา ต้องนึกถึงก่อนก็คือคำว่างานเยอะมากนี่คือเราต้องมีความรู้นะครับจบไปเนี่ยก็คือได้ความรู้ตามมาตรฐานนะครับทีนี้งานประเภทอะไรบ้างอย่างเช่นในโรงงานที่มีระบบอัตโนมัตินะครับอันนี้เราเข้าไปได้ ระบบอัตโนมัติมีอะไรพวกสายการผลิตมี robot ต่างๆนะครับหรือว่าระบบควบคุมในรถยนต์อย่างรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องมีพวกตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ไว้ควบคุมสั่งงานต่างๆในเครื่องจักรไอ้พวกนี้จะต้องใช้ความรู้ทางด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปช่วยนะครับแล้วก็อย่าง
อืม
รุ่นพี่รุ่นที่แล้วนะครับเพิ่งจบไปก็มีอยู่ เท่าที่ถามกันมานะครับก็มีพี่ 3-4 คนที่ได้งานเลยนะครับไปทำที่ BYD ก็คือไอ้รถยนต์ไฟฟ้าของจีนตอนนี้พี่เข้าไป
BYD
กำลังมาแรง
กำลังดังเลยนะ BYD
ตอนนี้ไป train อยู่ที่จีนอยู่ตอนแรกบอกจะไป3
อ่า
เดือนเขาก็พี่เขาพอดีทำโปรเจกต์ด้วยกันเขาก็บอกว่าไปทำที่นู่น3
ครับ
เดือนปรากฏว่า โรงงานที่นู่นยัง set up ไม่เสร็จก็อยู่ต่อทำต่อพอทำเสร็จแล้วก็จะกลับมา set up โรงงานที่นี่ครับอัน
ฮะ ครับ
อืม
นี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าเผื่ออย่างในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีพวกระบบของควบคุมรถยนต์เนี่ยนะครับก็เราทางคณะเราก็ทำ MOU ซึ่งมีหลายๆสาขาที่เข้าไปแจมอย่างของ Toyota Tsusho ที่เป็นทำเกี่ยวกับระบบควบคุมอัตโนมัติต่างๆอันนี้เราก็
ค่ะ
ได้เข้าไปแจมเป็นหนึ่งในหลักสูตรที่มี
อืม
คือเราก็ได้มีส่วนร่วมกับบริษัทต่างๆ
งานตอนนี้
เพื่อที่เราจะได้ใช้ความรู้ในการเรียนของเราเนี่ยเข้าไปศึกษาจริงเพิ่มความเข้าใจจริง
ครับ
แล้วสามารถเรียนจบก็สามารถเอาไปใช้ได้จริง พอเรียนจบแล้วนะบริษัทต่างๆ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเราก็สามารถไปทำงานได้จริงโดยมีโปรไฟล์ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นขอบงานมันกว้างมาก
ครับ
กว้างมากจริง ๆ แบบบางทีอาจารย์ก็อาจจะมีคนติดต่ออาจารย์อาจารย์ถึงทราบ ซึ่งลูกศิษย์บางส่วนซึ่งไม่ได้บอกมาก็ยังไม่รู้อีกที่มากมายนะคะแล้วเงินเดือนนี่ก็น่าจะสมกับความยากใน
ครับ ครับ
การเรียนอยู่นะคะ
เรื่องเงินเดือนเนี่ยลองมุมมองมุมกลับเนาะอันนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนหรือว่า
ค่ะ
ลูกศิษย์ที่เป็นนักศึกษา มักจะถามว่าอาจารย์ครับพวกผมจบไปจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ เราต้องมองย้อนกลับกันว่าเราเนี่ยมีความสามารถ
อืม
ที่จะทำเงินให้กับบริษัทมากเท่าไหร่
อ่า
ถ้าเรามีความสามารถมาก
ครับ
แพงเท่าไหร่เขาก็จ่าย
อ่าครับ
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นประเด็นมันต้องตอบย้อนกลับว่าเราเนี่ยเจ๋งพอไหม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแต่การที่มาเรียนอยากจะบอกว่าการเวลาที่เรามาเรียนในคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยการทำแลบภาคทฤษฎีต่างๆ เราต้องประยุกต์ใช้ให้เป็น
อืม
นะครับถ้าไม่ได้เรียนวิศวะ มันบอก Arduino ใช้งานได้อยู่โรงเรียนก็ใช้งานได้ แต่ว่า Arduino มันมีขอบเขตจำกัดในเรื่องระบบ ความแรงของกระแสไฟฟ้ามันต่ำ
อืม
ถ้าไปใช้ในงานจริงมันต้องเข้าไปในแลบนะครับซึ่งเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็เดี๋ยวภาคต่อไปก็เป็นเคมีเนาะเพราะฉะนั้นระบบควบคุมต่างๆของเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ของจริงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการที่เราอ่านในหนังสือหรือการทดลองเล่นๆเราต้องมาเรียนที่มหาวิทยาลัยนะครับพอเราเรียนเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจแล้วก็รู้จักวิธีประยุกต์ไม่ใช่คำตอบที่ตอบในกระดาษอย่างเดียว
อืม อืม อืม
ถ้าตรงเนี้ยได้ไม่ต้องกลัวเลยลูกเงินเดือนเท่าไหร่เขาก็จ่าย
อื
อ่าครับอาจารย์
ม นั่นอยู่ที่ว่าคุณมีของอะไรเพื่อที่จะให้เงินเดือนเท่าไหร่ไม่ต้องห่วงว่าจบไปอย่างน้อยๆจบไปมีใบเบิกทางแล้วความสามารถที่เหลือก็จะเป็นจุดที่จะสามารถทำให้เราได้เงินเดือนที่เราต้องการได้ในอนาคตนะคะเพื่อไปต่อยอดของเราเองได้นะคะก็คือวิศวะสำหรับวิชาคณะในวิชาในวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยมันเป็นเหมือนวิชาชีพของเราเลย
ครับ ใช่ครับ เพื่อไปต่อยอดของเราเอง นะฮะ ครับ
ซึ่งใดๆก็คือเงินเดือนของเราเนี่ยต้องการเท่าไหร่เราเรียกได้ขอให้เราตั้งใจเรียนนะคะขอให้เราเรียนเก่งและมีของเนาะ
ครับเอาละน้องๆที่นั่งอยู่นี่นะครับมีใครสนใจอยากเรียนวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ไหมครับ
ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ
มีไหมฮะ อ๋อน้องคนนี้อีกแล้ว
อาจารย์เก๋จะเรียนทุกสาขาไม่ได้นะคะ
<laughs> มีไหมลูกมีไหม
ตอนนี้ไม่ได้จ้างมาเป็นหน้าม้าหรือใครจ้างมาเป็นหน้าม้า
ไม่มีไม่เป็นไร
นัก ใช่
อยากถามอะไรอาจารย์ไหมครับเกี่ยวกับวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ครับ มีไหมฮะ
อยากถามไหม เอางี้
ไม่มีเลย
ตอนนี้เอาถ้างั้นยังมีใครอยากเรียนวิศวะไหมคะสนใจไหมอยากเรียนนะยกมือมีแต่ศิษย์เก่าทั้งนั้นเลยยกมือ อ่ะน้องๆที่มาใหม่ผู้หญิง 3-4 ท่าน เชิญมาด้านหน้าเลยค่ะ มารับรางวัลค่ะน้องไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ น้องมารับรางวัลได้เลยค่ะพี่อยากแจก
พี่เขาอยากแจกเฉยๆลูกมาเลยมาเลย
พี่อยากแจกค่ะ หนูนั่นแหละที่หันหลังไปค่ะลูก
นั่นแหละลูกนั่นแหละกลุ่มนั่นแหละลูกมา
ทั้ง 3-4 คนเชิญมาเลยค่ะลูกค่ะ
อ๋อแค่นั่งเฉยๆก็ได้รางวัลแล้ว
แค่นั่งเฉยๆ
ใช่
อ๋อโอเค
ก็ได้รางวัลแล้วค่ะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นรางวัลให้กำลังใจใช่ค่ะ
ให้กำลังใจโอเค
มาเลยลูกมาเลยมาเลย
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ หนู
มาเลยลูกมาเลยมาเลยมาเลย
มาเลยไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน พี่ไม่อยากเก็บของกลับบ้านค่ะพี่อยากแจกนะคะพี่อยากแจกมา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 
ก็ระหว่างนี้เนาะเดี๋ยวจะพูดเพิ่มเติมนิดนึง คืออยากจะบอกว่าการเรียนวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยมันสนุกตรงที่มันได้ลงมือนะครับใครที่ชอบสร้างนู่นสร้างนี่หรืออยากจะเป็นสตาร์ทอัพนะครับทำอุปกรณ์ต่างๆได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
ลองมาลองเรียนดูเคยมีลูกศิษย์บางคนที่แบบเขาก็บอกนะอาจารย์ครับตอนแรกผมเลือกคณะอื่นครับอาจจะออกไปทางสายแพทย์อะไรเงี้ยแล้วพอดี
มาจาก
พลาดหลุดมาที่ไฟฟ้าระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตอนนี้อยู่ปี 3 แล้วถามว่าสนุกไหมโอ้เขาบอกมันครับอาจารย์ทำนู่นทำนี่สร้างนู่นสร้างนี่นะครับเพราะเรียนให้มีความสุขนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแทรกสัมภาษณ์น้องนิดนึงนะคะ
ไหนๆมาแล้วนะฮะ
น้องอยากเรียนวิศวะไหมคะ
สุดๆค่ะ
โอ้โห
สุดๆเลยค่ะ
อยากเรียนวิศวะอะไรคะ
ไม่คอมก็เอลิสค่ะ
โอ้โห
เอลิส นี่ก็ได้นะหรือคล้ายๆเอลิสนะ
มี AI ด้วยนะ
อาจจะไปศึกษาด้วยมี AI ด้วยเกิดสนใจอ่ะน้องๆอยากเรียนวิศวะไหมคะ
เป็นวิชาบังคับแล้ว
อยากค่ะ วิศวะเคมีค่ะ
เคมีเขารอขึ้นอยู่แล้วนี่
เขารอขึ้นอยู่แล้วอยากเรียนวิศวะอะไรคะ
ไม่คอมก็เคมีค่ะ
ว้า
เคมีอีกแล้วโอ้โห
วเดี๋ยวเคมีไปแล้วหนูอยากเรียนวิศวะไหมคะลูก
วิศวะเคมีค่ะ
ว้า
เดี๋ยวผมว่าไม่ใช่แล้วแหละ
วเคมีอีกแล้วจ้างมา
จ้างหน้าหมามาแค่นี้
จ้างมา ขอเชิญไปนั่งเลยค่ะเดี๋ยว
โอเคขอบคุณครับอาจารย์เอาล่ะครับ
อาจารย์จะมาเล่าให้ฟังอ่ะ
อยากให้อาจารย์ฝากถึงเด็กๆครับคราวนี้เป็นการส่งท้ายนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับก็ถ้าใครสนใจหลักสูตรระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ไปถามที่ไปแวะชมที่บูธหรือไม่ก็ไปที่สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าได้มันก็จะมีห้องที่เป็นห้องแลบของระบบอิเล็กทรอนิกส์อยู่นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อยากจะบอกว่าใครที่ชอบสร้างชอบทำอะไรขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่าแล้วอาจจะพบว่าตอนเรียนรู้สึกมันไม่สนุกในภาคทฤษฎีมาลองเรียนที่นี่นะครับจะได้มีของเล่นเยอะเลยครับ
สุดยอดเลยนะครับโอ้โห
สุดยอดเลยนะคะ
ผมชอบคำว่าของเล่นของอาจารย์อ่ะแต่อาจารย์บอกว่าของเล่นนี่คือเล่นจริงๆนะครับ
ของเล่น เล่นจริงๆเล่นจริงๆเพราะว่าเห็นมาแล้วนะคะไปบังคับเขาเรียกอะไรไปมีรีโมทบังคับอะไรได้เนี่ยมีให้โชว์เห็นเป็นรูปธรรม
เล่นจริงๆ
ครับ
ไม่ใช่แค่เป็นทฤษฎีอย่างเดียวนะคะ
เอาละครับ
แล้ววันนี้นะคะก็เวลาของเราก็หมดแล้วนะคะถ้าใครที่สนใจสามารถไปเยี่ยมชมได้ที่บูธไปสอบถามได้ที่บูธได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ปมินทร์
ครับ ครับ
อาริศเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ด้วยค่ะ
น้อง